วันนี้ณหอประชุมเทศบาลตำบลหงาว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในการนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและการแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย นายอำเภอเมืองเชียงราย และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าประชุม จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ถุง เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายอำเภอ ผู้แทนนายอำเภอ เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายต่อไป และมอบให้แก่ราษฎรอำเภอเทิงที่ประสบอุทกภัย จังหวัดเชียงรายได้รับอิทธิพลจากร่องความกดอากาศต่ำแผ่ปกคลุมทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร ถนนสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายในพื้นที่ สิบแปด อำเภอ แปดสิบสาม ตำบล หกร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน เสียชีวิต สอง คน ทั้งนี้จังหวัดเชียงรายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจิตอาสาพระราชทานได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎร จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว ต่อจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและสำรวจปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่และเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลเหงา อำเภอเทิง ตำบลต้า อำเภอขุนตาล และตำบลเมงราย อำเภอพญาเมงราย ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ได้ให้ข้อคิดเห็นและกล่าวชื่นชมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรได้อย่างรวดเร็ว